มาแล้ว SR 400
แมน
ใช่ปะ
แมน
นั่นแหละ รู้จริง
โอ้สตาร์ทยากอย่างนี้นะ
เราไปล่องแก่งที่ไหนเรียกว่าอะไรนะแม่น้ำแม่น้ำเข็ก
มันไม่มีด้านมือนะ
แม่น้ำเข็กเข็กหรือเข็ก
ต่อเนื่องจากเขื่อนสิริกิติ์นะครับ เรามาแม่น้ำเข็ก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 
นึกว่าเข็ก
เข็ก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 
เข็กที่ไหนอะเข็กจังหวัดอะไร
ก็อยู่เนี่ยแหละครับ อยู่อะไรวะพิษณุโลกใช่
พิษณุโลก
แบบวันนี้เรามาล่องแก่งกันนะจ๊ะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเจ็ตมาล่องนะ เราเป็นเรือยาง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 ดูสมาชิกดิ
สมาชิก
เรือแม่งจะไปได้เปล่าเนี่ยตัวแต่ละคนดู
สมาชิกยังเหลืออยู่
ถูกล่อลวง
เหลืออยู่นี่มีมีคนโดนล่อลวง
ผมถูกล่อลวงอีกแล้ว
โดนล่อลวงมานะคะ
คราวที่แล้วคิดจะกูด
ไม่เต็มใจเลยอะแต่ชุดเต็มมากเลยอะ <laughs> ดูคนไม่เต็มใจ ขอหมวกด้วยค่ะ
ก็บล็อกไปหมดเลย
ขอหมวกต้องใส่หมวกด้วยเหรอคะมีสิทธิ์ตกใช่ไหม
เมื่อวานนี้เจ็ตนะคะวันนี้เราอะไรคะ
มีสิทธิ์ตกเนาะถึงต้องใส่
ตกประจำอ่ะเขาบอก
ก็หมวกมา
ใส่ให้หน่อยใส่
เหี้ยคายไปถึงจริง
เอาเชือกเดี๋ยวเอาหนังกระติกต่อให้หน่อย
ปลูกตีนหน่อย
หนังกระติกหนังกระติก
อันนั้นไม่ใช่หัวใหญ่นะ หัวต่อ
กลับด้าน
เป็นไง
พร้อมไหมคะ
พร้อม เต็มเต็ม
นี่ดู อันนี้แค่แก่งย่อยๆนะ
อุ้ยลืมอันนี้ต้องใส่นี้ก่อน ใส่หมวกนี้ก่อนดีกว่าเอาออกให้หน่อยดิ
อ๋อมีหมวกมันจะอึดอัดเปล่าดูนะครับ ทุกคนเตรียมพร้อมอยู่
มันไม่ติดเยอะไปมันเคยมีมีเคยที่อันนี้มันปักเยอะ
เดี๋ยวเรา
ใส่หมด
ไปลงเรือกัน
นี่คนได้ไม่รู้เลย
ตกใจ
พิสาธิตนะคะ
เออว่ะเราจะแน่นไปว่าวะเก้าคน
ก็ใช่ไงตัวเราเล็กซะด้วย
แปดคน
ตัวมันจะแน่นไปเพราะนึกว่าใหญ่
การนั่งนะครับ ด้านด้านขวา ด้านนี้ด้านซ้ายนะครับ ขึ้นเรือไปแล้วนะครับ ใช้เท้าที่อยู่ด้านในของเรือจับใต้หมอนหน้าของเราแล้วครับ แล้วพับขาด้านนอกเข้ามาครับสองฝั่งลักษณะเดียวกันนะครับ นั่งบนขอบสีเทาพายถนัด พอเราแก่งใหญ่ๆถ้าเราไม่มั่นใจจริงเราก็อยากตุ่นลงไปได้หน่อยนึงอยากตุ่นลงไปตรงข้อต่อ พอพ้นแก่งเสร็จเราก็นั่งมาขึ้นมาพายเหมือนเดิมครับแล้วเรากลัวหล่นนะครับโอเคนะครับ คนนั่งกลางนะครับ ส่วนคนนั่งกลางสองเท้า ยัดไปใต้หมอนหน้าของเรา แล้วสี่นิ้วดึงเชือกด้านข้างไว้
เรียน นักเรียนนักเรียน ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียน
เอาไว้ดึงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องหักนะครับ เอาไว้ดึง
อันนี้ EP นี้เราเป็น EP แยกนะคะ
ครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการจับพายเห็นเป็นกิ๊บหัวก็มือคล้องให้ก่อน แล้วเรากำลงมา
มือเดียวมือ
นี่ระดับหนึ่งเองมึงร้องแล้ว
อันนี้ระดับอะไรอะพี่ ระดับหนึ่ง มีกี่ระดับ
อ่า
ห้าระดับ
ห้าระดับ อันนี้ละเลเวลหนึ่งนะคะเลเวลหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเปียกยันไข่
กรีดก่อนรับจ้าง รับจ้างกรีด
พากูมาเชื่อ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
โอ้ระดับหนึ่งมึงร้องกันขนาดนี้
เอาจ้วง
เอาจ้วงจ้วงจ้วงจ้าจ้วง
สายเข้าตลอดเลย
เขาข้างเข้าเว้ย
พายค่ะพาย
ไป
อ่าทุกคนทุกคน
ไป
เออ
เดี๋ยวสักพักอ้วนไปไหนว่าโดนกิ่งไม้ด้วยกันไปแล้ว อ้าว อันนี้ระดับหนึ่งเลยจ้า
อันนี้มันเป็นร่องน้ำหรือมันเป็นป่าเนาะ
มันเป็นหินไง พอน้ำมาเจอหิน
ทำไมต้นไม้มันขึ้นอ่ะ
เอ้า
<laughs> อยากรู้ทำไมมีต้นไม้อ่ะ
อุ้ยนึกถึงเมื่อวานเลยอะเงียบ
พายเจ้าพายเอ้ย น้ำไม่ไหลแล้วอันนั้นน่ะ ดูดิเจาะตาแล้วนี่เขางัดข้างเข้าอย่างเดียวเลย เอาข้างนู้นมั่งก็ได้ กูอะเสียวอยู่คนเดียวเนี่ย
ผ่านหินผ่านหินผ่านหิน
ตรงนี้แม่งหินนี่ว่า
เดี๋ยวผ่านหิน
ผมไม่ได้ยินลำนู้นเลยพี่เสียง
ผ่านหินผ่านหิน
ไอ้เหี้ย กูเตรียมเอาไม้ยันอย่างเดียวแล้วเมื่อกี้
ฝั่งนู้นไปไม่ได้ใช่ไหมพี่
เฮ้ยเขาบอกว่าข้างหน้าข้างหน้ารุนแรง
ต้อง ไม่ถึง
อ๋อยัดเท้าเข้าไป
อ๋อ นี่น้ำน้อยมันจะลดเลยนี่หว่า
พี่ข้างหน้ารุนแรงเขาบอก
เกี่ยวกัน
อุ้ยดูดิดูลำนู้น
โอ้
อ่ะชวน
ดิ
เฮียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียแล้ว
เกาะให้
สะพายก่อน
เฮียแล้ว
แน่นนะเกาะให้แน่นนะ
เกาะนะพี่กุ้มมาเก็บ
เก็บพายหรือยังไง
เก็บแล้วกอด
แล้วก็เก็บไม้พายให้ดี ถ้าเกิดจะไม่พายนะ
พี่ลงรูกลางไปเลย
พี่บอกพี่
รูซ้ายรูขวาเด็กๆลงรูกลางไปเลยพี่
ไปไป
โอ้ยเฮียลงรูกลาง กูยังไม่เห็นน้ำข้างหน้าเลยรูกลางอะโอ้
มีมีเคยลงมีใครลงไปฝั่งนู้นไหม
มีครับแต่ต้องน้ำเยอะครับ
อ๋อ
อ้วนเดี๋ยวมันจะเข้าริมขวาอ้วนนะอ้วนหลบให้ดีกับหินนะนะ
พอ
เพราะว่าน้ำจะพาไปเข้าฝั่ง
นี่มันเหมือนสไลเดอร์อะ
ข้างหน้า
อ้าวขอเสียงหน่อ
เอาเริ่มแล้ว
ย
เร็ว
อ้วนอ้วน
ดูหน้าวะ
ไอ้อ้วนมันรีบพายเลยอ้วน อ้วนมันรีบพายเลยอะอ้วนเห็นมันจะเข้าแล้วไง
เอาดัน
ว่าเห็นมันจะเข้าโอ้ยแม่ถ้ามาตรงนี้ได้นะ
โอ้ มันเนอะ
จะ extreme น่าดูเลยอะแม่ง
พูดไป
โอ้แพ้แล้วไม่รู้อะพันยับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เขาบอกว่านี่ระดับไหนระดับหนึ่งใช่ไหมพี่
นี่ระดับอะเมื่อกี้ระดับไหนพี่
สามมั้งสามแหละ
ฮะ
สามยังไม่ถึงห้าเลยน้อยพายไป
ขอให้แน่นนะจ๊ะ ปิดไม้พายให้มิดชิดนะจ๊ะ
อุ้ย
อะลงแล้ว
ได้อยู่ มันลงก่อนแล้วอ้าว
ปิดไม้พายมิดชิดจ้า
ไหนมาเจ๊
แน่
เอมาจ้าจ้ามาเจไปแล้ว
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยเป็นกันหัวเลย
ไปแล้วไป
เออ
ทำไมน้ำเต็มเรือ
โอ้ย
ทำไมน้ำเต็มเรือวะ
เหี้ยน้ำเข้ามาครึ่งแล้วอะ
หนักเกินไง
ต้องวิทย์ไหมอะ ต้องวิทย์น้ำออกไหม
นี่มีอะไรวิทย์นะเนี่ย
เรือมันแตก
ถอดหมวกวิทย์ครับต้องถอดหมวกออก
ถอดหมวกวิทย์เอาเรื่องจริงปะเนี่ย
อ่าคนคน คนคนกลางอะถอดวิกคนกลางอะถอดวิก
เอาเรื่องจริงปะเนี่ย
จริงเอาเรื่องจริงไม่มีเล่น
ถามจริงว่าเป็นรู
เชื่อด้วยอะเป็นคนเชื่อคนง่าย
เชื่อด้วยถอดจริง
ว่ากูเป็นรูกูว่ายังไงวะ
เป็นคนเชื่อคนง่าย
วิทย์นะครับเดี๋ยวน้ำออกหมดก่อนนะครับ
ฮะ
รีบๆวิทย์ครับเดี๋ยวมันออกหมดก่อนครับ
เอออ๋อไม่วิทย์แล้วเหรอพี่อย่างเงี้ย
มันออกทางไหนพี่
มันออกมันเองครับ
มันมี
แต่ดู
อ๋อ
รู
เหมือนมันไม่
เข้าไปอยู่ในใน
ไม่ใช่อยู่เจาะที่พื้นนะครับ
อ๋อ
ไปนู่นอันนี้ก็เป็นแถว
ดู
มันมีรูระบายอยู่
มันมีรูระบาย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อแต่มันออกได้
แล้วแล้วในเรือมันมีอากาศแล้วอากาศจะลอยตัวขึ้นครับน้ำก็จะระบายออกด้านล่างไป
เออ อืม
ถ้ามันถ้ามันถ้าเรามาน้ำอยู่ประมาณนี้
พี่มันจะเข้ากิ่งนะคะพี่
มันเข้ามาเต็มนี้ มันก็จะระบายออกไปขนาดนี้
โอ้ย เหมือนกูเชียร์เรือเลยไอ้ห่าเฮ้ยเสียง
อืม อันนี้คือระดับมาตรฐานที่มันจะไม่ระบายแล้ว
อันนี้น้ำในเรือกับน้ำข้างนอกมันจะเท่ากันครับ
อืม เพราะลมมันอยู่ข้างๆไง
โอ้ยหัว
หินหิน
เฮ้ยอย่าอย่าเล่นอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เว้ย
เฮ้ยอะ
เออไม่นะ
ข้างหน้าเรียบ
เด็ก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 
เฮ้ยข้างล่างอะหายไปไหนหมดแล้ววะ
เออว่ะ
ๆไปก่อนแล้ว
มาช่างภาพ
ไปไหนวะ
ช่างภาพช่างภาพ
มาแล้วช่างภาพมาแล้ว
เราทำท่าให้ตกใจที่สุด
เฮ้ยแล้วมันไปไหนอะ เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ไอ้เหี้ย
เออ เออ
ไอ้อ้วน
ลงไปอีก
เป็นไงเป็นไง
ว่าชอบว่าชอบ
โอ้ยเปียกยันไข่
กูต้องดึงไอ้อ้วนแล้วแหละกู
เฮ้ยเรือเราจะจมแล้วว่ะดูดิไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ลึกว่ะ
เออ
โอ้ยสองสามอันเลยอะ
เออชวนชอบว่าชอบ
ว่าว่าก่อยแดนเลยนะเขาเอาฝั่งนี้เข้าแล้วนะ
เออ ได้มาแล้ว
กูดึงไว้ตีอ้วนไว้อย่างดีเลยอะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่ต้องพาย
เอาละเอาละปีนใส่แล้ว
เออเขาฟังถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โหข้างในอย่างลึกอะดูดิ ไม่เห็นน้ำอะ
เออเขาถึงมาแก่งนี้ลองอะ
อ๋อตรงนี้มันจะเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้
โอ้เก่งสุดยอด
อืม เป็นขั้นบันได โหสตอยักษ์
นี่ดูสตอยักษ์ โหใหญ่จริง
โอ้ยดูมันเป็นเหมือนเถาวัลย์เลยอะตัวมันอะ
เหมือนงูเลยอะ
นี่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 
โอ้ยเชี่ยอยู่กูดิ
ใหญ่มาก
ดูดิดูดิ
อ๋อ มันมันมันออกลูกไว้ทำเครื่องประดับเฉย
เห็นไหมมันเหมือนสตอ
นี่ใครอะพี่ก๊อฟ ๆต้นไม้ต้นนั้นใหญ่มากเขาจะ
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนครับ
ขอร้อง
โอ้ทูจ้าเลยนะ
ต้นต้นอะไรนะ
ตะเคียน
ตะเคียนทอง
ทูจ้าเลย
อันไหนอันเนี้ยเหรอ
ครับ
โอ้สูงสูง
อันนี้เร็ว
หินอันนี้ได้ใหญ่มากเลยอะ นึกถึงแม่น้ำตกเลย
เฮ้ย
โอ้เลี้ยวด้วย
ทางกูเลยเออ
โอ้ย
ขูดหิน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 
เอา
นี่บอกว่าเบรกไม่ทัน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเท้าเสียบตูด
ไม่เขาอย่างนี้อยู่แล้วลายเขา
ไปครับขวา
โอ้โห
เพลินเลยเหรอ
ไปไป
ไปครับขวา
ไป
ขวา
น้ำวนน้ำวน
ขวาทางไหนแยกแยกกันพาย
ขวาพาย
เขาบอกให้พายขวา
ซ้ายหยุด
เอาเหรอ
อ้าวไปไปไป
ไปครับไปเลย
อ่าเขาให้พายทั้งสอง
ไป
ขวา
ข้าง
ไป
พาย
ไม่เคยเห็นอยู่ไหนนะเห็นตอนที่เขายกขึ้นไปไววันแล้วอะ
อุ่นหน่อยนะในเรือน้ำ
เออดีพี่เหมือนเปิดฮีตเตอร์แล้วกัน ไม่โสนหรอกอ้วนหรอกมันอยู่ตรงกลาง
ไม่อุ้มเกาะเชือก
อ่ะระวังนะ
ต้องแค่ห่วง
เก่งให้ดีเก่งให้ดี
ว้าบ
ลงมาแล้ววัดระวังเก่งหน่อย
อ้วนไปแล้วอ้วนไปแล้ ว เต็มกราฟเลย
เด็กๆเฮ้ยเยี่ยมไป
โอ้ยโหไม่ไปเฮ้ยมึงอย่าเปลี่ยนที่อย่างนี้เดี๋ยวคว่ำไอ้เหี้ย
อย่าลุกแบบนี้ครับถ้าลุกแล้ว
เออ
มันคว่ำ
น้ำหนักมันจะ
ใช่มันเวทมันนี้มันคว่ำเลย
เออ
โกไผ่มันฟาดหลังก็เจ็บ อุ้ยอันนี้ของจริง
ห้ามลุกเลยนะ ห้ามลุกนะ
ห้ามลุกห้ามลุกห้ามลุก
อันนี้ของจริง
อันนี้ต้องล็อกขาล็อกไว้เลย
บล็อกยัง
นี่ไงผมไม่ตกแล้วเนี่ยพี่อุ้ม
นะโอเค
ยังไงก็ไม่ตก
อย่านะ คันนี้หายาก
เอา
อุ้ยเชี่ยมัน โอ้โห
ดูข้างหน้าดิ
มันสูงขนาดเนี้ย
โทรศัพท์จับไว้แน่นๆนะครับ
จับแน่นๆนะ
จับแน่นๆนะ แบบว่า
เขาบอกให้ล็อกโทรศัพท์ไว้แน่นๆ อยากได้ของอยากได้เนี่ย iPhone 12
สิบสองก็บอกมาดิ
ก็เลยต้องถ่าย
เอาเว้ย
เอ้ย ดูค่ะ
ว้า ว
โอ้ยน่ากลัวว่ะอย่างนี้อุ้ยอุ้ย
ดูน้ำเนี่ยโอ้ยดู
เอาพายเลยพายเลย
พาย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 
พายพายพาย
พายพายพายเร็วน้ำวน
มันติดนี่
น้ำวนน้ำวน
มันติดนี่ มันติดเนี่ยนะ
น้ำวน น้ำวน
โอ้ยมีข้างหน้าอีกอะ
พายพายจ้า
เฮ้ยเรามาได้ไงวะ
อ๋อ มันมันต้องมาติดตรงนี้เหรอ
ไม่มันเอามาเอาแรงน้ำมาเอาแรงน้ำ
เอาพายหนักๆพายหนักๆพายหนักๆ
แล้วไปอีกแก่นหนึ่ง
แล้วพายพายโอ้ยดูขึ้นดิน่ากลัวมากเลย
พายพายพายมันจะไม่พ้น
ไม่พ้นเห็นเร็วพาย หยุดพาย พักพัก
เก็บพายครับเก็บพายเลย
เก็บพายงอเข่า
เก็บพายให้ดี
เก็บพายงอเข่า
เก็บพาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสยเอาหน้าเข้าเดี๋ยว
อุ้มนั่งดีๆ
แม่เข้ามาข้างในดีกว่า
ไม่ไม่พี่จับอยู่พี่จับอยู่
อู้ สุดยอด สุดยอดอุ้ยดูทาง
เราผ่านมันมาแล้ว
มาแล้วโอ๊ย
โอ้ยสุดยอด
น้ำโคตรเย็นเลย
สุดยอด สุดยอด
โอ้ยอันนี้มันจริงอันนี้มันจริง
นี่ของจริง
เออ
โอ้
โอ้ยดู
น้ำตกชัดๆหนาวชิบหาย
อะไรมันจะผ่านมาได้วะถ้าไม่ใช่เรือยาง ดูดิ
เดี๋ยวแม่แอนเก็บ
อืม
โอ้โห
ตาย
บาสเดี๋ยวพี่จะทำคลิปมันจะได้สวยหน่อยลงไปแบบครึ่งตัวเงี้ยดึงขึ้นมาโอเคปะหนูเบาสุดอ่ะ พี่จะได้ดึงขึ้นมา
ของเขาลอยสบายเลยคนน้อย ฝั่งนี้บรรทุกหมู เรือบรรทุกหมู ฝั่งนี้เรือบรรทุกหมู เอาแล้วหมูโลละร้อยมาแล้ว
แบบบูอะ
เจอคนนครปฐมเข้ามาเอา
แสบหูแม่ หมดแล้วอะไรนะ จะบอกว่าแสบหูแม่แอนไง กองเชียร์ไง
ไม่ได้กลัวนะแต่หู
ลำนู้นเงียบกริบเลย
นี่เป็นน้ำเรียบๆไปให้พี่ไกลปะ
เอาถาม
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ถามหาว่าไกลไม่ไกลแล้ว
อ๋อจะดูเลย
เดี๋ยวนะคะ ก่อนอันนี้ข้างหน้าจะเป็นแก่งนะคะ
นี่แข็งแรง
ไปไปไป
กำลัง
ไงพี่
ไปไป
จะลงแล้ว
เอาข้างหน้าเลยเอาข้างหน้าเลย
เก็บพายเก็บพาย
เออนี่เห็นหน้าพี่นะ แต่มืออุ้มจับบังไว้ก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยี่ย
ดูนะดูแก่งหิน
โอ้ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ข้างหน้านู้นมั้งอะอันนี้ไม่ใช่อันนั้นข้างหน้านู้น
แรงไหมแรงไหมอันนี้ระดับระดับ
อันนี้อันนี้พอได้โอ้ยข้างหน้าดิ
ข้างหน้า
ข้างหน้าดิ
จับ
โอ้โหแม่งเก้าองเก้าอี้อยู่ข้างบนหมดเลย
น้ำถึงนู่นนะฮะ
โอ้โห
ขยะค้างอยู่นะฮะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วตัดไปข้างหน้าก่อน
เสียว
ข้างหน้าก็ได้ถ่ายข้างหน้าก็ได้
ไปข้างหน้าข้างหลังนี่แหละ
เหมือนน้ำป่าไหลหลากอะ
โอ้โอ้ยเฮีย
เอา
อุ้ยดูข้างหน้าเสียวกว่า
โอ้ย
เดียต้องกลับจับมือถือแน่นๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่ากลัวอุ้มระวัง
โอ้
โอ้ยสุดยอด
ย
สุดยอด
โอ้โอ้ยดูดิ
อุ้ย
น่ากลัวมากอ่ะ
ดูข้างเบื้องหลังดิ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอ